โอเคครับสวัสดีครับผม Pleum game นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น น้องกบน้องอึ่งนั่นครับนั่นเอง น้องกบน้องอึ่งนี่นะครับก็เป็นอ่าไม่ใช่ตัวนี้นะลิซาดอนนะนี่น้องกบน้องอึ่งนะผมเรียกว่าน้องกบน้องอึ่งนะครับนี่ตัวนี้เลยน้องกบน้องอึ่งนะนี่ตัวนี้ก็จะช่วงนี้ก็ยังเป็น meta อยู่นะครับจังหวะนี้ อันนี้เป็น meta แล้วเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนเลย อ่าไอ skill อันนี้ผมอ่าก่อนอื่นผมขอแนะนำ item ก่อนนะครับ ผมจะใส่เป็น Muscle Band นะครับอ่า Muscle Band อันนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม Attack นะครับ Damage สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อ่า เอช พี ด้วยครับนิดหน่อย เอช พี เนี่ยอ้าวอ้าวอ่านผิดอ่านผิดขอโทษครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Focus Band นะครับ ก็จะเป็น เอช พี เอฟ พี Defense นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดนะครับ เมื่อเลือดเหลือนิดเดียวก็จะเพิ่มการป้องกันเพิ่มประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะ อ่า ต่อไปเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นอันนี้ผมตามเขาเลยนะ เป็นตัวนี้ครับ นี่นี่ตัวนี้ก็เมื่อเลือดเหลือน้อยนะครับ บริเวณที่เราใกล้ๆก็คือจะเป็นพวกของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหรือของเรานะครับ ก็จะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเกราะป้องกันของโปเกมอนฝ่ายอ่าของสมมติเลือดเราเหลือร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย อันนี้เลือดผมเหลือนิดเดียวละ อ่า ทีนี้เราก็จะเป็นแบบว่า อ่า จะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาให้เราประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเลือดใช่ไหมผมเลือดมีร้อยหนึ่งปุ๊บ เกราะก็จะเพิ่มมา ยี่สิบนี้ครับ อืม อย่างนี้เลยนะ เราไปดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่า อ่า skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีนะครับ เมื่อเลือดเหลือ อ่า อันนี้จะเป็น อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เมื่อเลือดโปเกมอนเหลือน้อย damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เนี่ยว่าเลือดเหลือนิดเดียวเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อืมไอ้เหรอน่าจะเป็นโจมตีปกติหรือจะเป็นไอ้นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นการปล่อยเมล็ดนะครับ ออกไปในพื้นที่ที่ต้องการโจมตีโปเกมอนฝั่งตรงข้ามอันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงเริ่มเกมเนี่ยกบมันจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ ช่วงเริ่มเกมไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแล้วเราไปดูอันที่สองกันดีกว่า อ่า ดูเนี่ยนี้นะ skill ที่อันแรกนะ เราก็จะขอเริ่มเป็นฝั่งนี้ของนี้กันดีกว่าครับทุกคน อันนี้จะเป็น skill ที่อ่ามาเอาอันนี้ก่อนดีกว่าเอานี้แหละ เป็นการปล่อยพิษ <laughs> อันนี้เมื่อกี้นี้สับสนมากเลย อันนี้เป็นการขออีกทีหนึ่งครับหลาย take หลาย take อันนี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยเป็นพิษนะครับ ของ skill นี้นะ อ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่า อันนี้จะเป็นการปล่อยพิษในบริเวณที่เราต้องการนะครับของโปเกมอนนะครับ แล้วก็เมื่อติดฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนเราปล่อยพิษเสร็จแล้วใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนเนี่ยจะติดพิษ พอติดพิษเสร็จแล้วเราก็จะได้ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็จะวิ่งช้าลงด้วยนะครับ และส่วนอันนี้ก็อัปเกรดก็คือเป็นวงสีเหลืองๆนะครับ ตามที่ผมบอกเคยในคลิปที่แล้วนะ วงสีเหลืองๆเนี่ยก็จะ วงสีเหลืองๆเนี่ยก็จะแบบเอ้ยไม่ใช่ พอเราอัปเกรดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เวลาแบบมันติดเอฟเฟกต์มันจะก็ติดนานขึ้นนะครับ ทุกคนนี่โอเคเดี๋ยว skill นี้จบไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู skill นี้กันบ้างโอเคเดี๋ยวดู skill นี้ครับ เมื่อเลือดมันจะเป็นอ่า ผมสรุปเลยแล้วกันดีกว่า โปเกมอนนะครับ อันนี้จะเป็นช็อตเอ่อเป็นการดูดเลือดของโปเกมอนนะครับ เมื่อเราเลือดเราฝ่ายตรง เราดูดเลือดจากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเข้ามาให้เรานะครับ อ่านี่ง่าย ๆ ไม่ยากนะครับ และยิ่งเลือดเราเหลือน้อยครับ ก็จะยิ่งดูดเพิ่มนะ ถ้าผมผมจำไม่ผิดน่าจะใช่ นะครับ แล้วก็ อ๋อใช่ แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้เสร็จหลังเลือดเหลือน้อยแล้วครับ ก็จะเพิ่ม damage ในเวลาสั้นๆนะครับ อืม จริงๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมกะไม่ถูกว่าระยะเวลาสั้นๆของเกมเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับ อ๋อถ้าเกิดอัปเกรดนะครับ ก็จะเป็นการ ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถดูเลือดโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามได้เยอะขึ้นนะครับ อืม ส่วนตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปอันนี้ ผมขอจบอันนี้ก่อน เออ รีบไปเร็วเกินเดี๋ยวคนดูตามไม่ทัน โอเค อันนี้ก็จะเป็น skill แรกจบไปแล้วนะครับ skill แรกในการอัปเกรด skill อัปเกรดนะครับ อืม skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยหนามแบบรัวๆปิ้ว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 คล้ายๆของกาดีใน อาร์ โอ วี เลยครับทุกคนแล้วก็อันนี้จะเวลาหนะอ่าอย่าอ่า พันลิ้นพัน เวลาจะสั้นกว่านะครับ คือมันจะปล่อยแค่นิดเดียวนะครับ ต่อไป อันนี้ไม่มีอะไรมากเหมือน skill เหมือนเหมือน skill นี้เลยครับทุกคน ก็จะเป็น Solar Beam นะครับทุกคนนี่ Solar Beam ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็เป็นการยิง damage ไปในเวลาสั้นๆนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อัปเกรดก็แค่รี cooldown แค่นั้นเอง Solar Beam ง่ายมาก ต่อไปเป็น Portal Dance นะครับ ก็จะเป็นการเอฟเฟกต์รอบๆตัวนะครับ เป็นแบบหมุนรอบๆตัวนะครับ แล้วก็เป็น เพิ่ม speed ในเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage นะครับ damage รอบๆเนี่ยวงๆเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น damage ของเรานะครับ แล้วก็ อ่าเอฟเฟกต์นี้นะครับ ถ้าเกิดอัปเกรดน่าจะ เป็นอัปเกรดอ่าเอฟเฟกต์ดีขึ้นนะครับ โอเค โอเคนะ นี่นี่นี่แบบนี้เลยนะ ทุกคน get ไหมไม่ get บอกเลยนะ อีอี คือนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็วิ่งไวขึ้นเราไปเล่นในดูเกมเดี๋ยวเขาดูจริงนะครับ ก็ Launcher อ่า อันนี้ผมขออ่านก่อนอ๋อใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปืนปล่อยปืนใหญ่นะครับ เป็น seed นะครับ ก็คือเป็นเมล็ดนะครับโยนลงปุ๊บมันก็จะแตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมติลงไปอันหนึ่งปุ๊บ อันต่อไปก็จะแยกเป็นสี่อันนะครับ นี่เลยนะ โอเค แล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์แค่ damage ครับ อืม แล้วก็ลด damage เออเพิ่ม damage ของเอ้ยเพิ่ม speed ของเราในเวลาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในนี้ดีกว่ามันไม่เห็นภาพนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ skill จะเป็นดูดเลือดนะครับ ถ้าเกิดเป็นในนี่นะ ก็จะเป็น skill ดูดเลือดซะส่วนใหญ่นะ โอเคมานะครับ เริ่มเกมแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็น อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะฟาร์มง่ายกว่านะครับ เน้นไปเลนบนนะครับสำหรับไม่รู้สิสำหรับผมไปเลนบนน่าจะดีกว่า เนี่ยมันก็จะมีนี่เห็นไหมทุกคนจะเห็นเกราะเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น effect skill นะครับ อ่าใช่นะครับแล้วก็ damage นะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง นี่เห็นไหมมันก็จะมีการตีสองสามปึ๊บนี่เห็นไหม ทุกๆการตีสามครั้งจะ boost damage นะครับ ก็หนึ่งสองสามปึ๊บนี่หนึ่งสองสามปึ๊บนี่หนึ่งสองปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่หนึ่งสองปึ๊บนี่หนึ่งสองปึ๊บนี่โอ้เพลินเพลินลืมเลยมี Seed Bomb มานะครับ Seed Bomb ก็จะเป็นการ นี่ skill แรกก็จะเป็นการนี่พุ่งเหมือนกันนะครับ แต่เราขยับไม่ได้นะครับ ก็เราก็ปล่อยเม็ด seed ขึ้นไป อ่าแล้วก็เน้นฟาร์มตรงแรกนะครับก็หนีหนีได้ก็หนีก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะปล่อย skill ให้ดูนี่นี่ skill เป็นแบบนี้ปุ๊บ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 นี่ skill ที่สองนะครับปุ๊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 บแบบนี้เลยนะ ส่วน skill ต่อไปนะครับ เป็นการปล่อย seed นะครับ ก็จะปล่อยปุ๊บนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วลองดู skill สองอีกทีหนึ่งปุ๊บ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 นี่นะครับอ่าดู skill แรกอีกทีหนึ่งปุ๊บ โป้งนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่จะเป็นการตีอย่างนี้นะครับ เอ้ยมัน first go ไปแล้วครับน้องๆ ปึ๊บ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 โป้งนี่นี่ ส่วนใหญ่ skill แรกจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่เองยังฟาร์มต่อชีวิตด้วยอีกบอท บอทน้องบอทน้องบอทปรึดไม่ถึงครับทุกคนจะได้ โอเคนี่นะครับแล้วก็ผมลืมไปว่ามันอันนี้รับได้กันได้นะเราเป็นอันนี้เป็นพิษกา Solar Beam ก่อนนะครับ ทุกคนก็เป็นการปล่อยพิษ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นพิษนะครับ แล้วศัตรูจะเห็นพิษนี่ติดพิษติดพิษเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเราลองโยนใหม่ปึ๊บนี่เห็นไหมจะติดจะติดพิษอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลง Solar Beam นะ Solar Beam โป้งนี่แบบนี้นะครับ แล้วโยนพิษไป นะครับ แบบนี้แบบนี้เลย นี่นะครับบอทก็จะตายแล้วเดี๋ยวผมเพิ่มเวลให้บอทนิดนึงนะฮะ attack ผมปิดดีกว่าให้มันตีเราไม่ได้นะครับ มันจะได้ไม่ ไม่หมายนี่เรานะอีอี อ่าเดี๋ยวผมดู skill สองอันอันนี้ก็จะเป็น ปึ๊บนี่เห็นไหมจะติดพิษนี่มอนจะติดพิษนะก็เป็นวงกว้างอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะ Solar Beam ไม่ไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์ระเบิดนะนี่จะเป็นแบบนี้โป้งโป้ง ต่อไป Solar Beam นะครับโอ้โหก็จะค่อนข้างไกลนะฮะไกลได้ถึงนี่แหละ โป้งนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม damage ก็จะค่อนข้างแรงครับแรงกว่าปกติ ก็แรงนะครับ เป็นเหมือนเน้น damage มากกว่านะครับจำพวกนี้ อัพ skill แรกเหมือน step แรกน่าจะเป็นเหมือนแบบเน้น damage มากกว่า โป้ง โป้งนี่เห็นไหมเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ที่สองของ ตัวนี้เลยดีกว่าครับของเซตที่สองของตัวนี้เลยดีกว่าครับทุกคนโอเคไปเลยดันตีเข้ามาดูอีกทีนึงนะ ก่อนอื่นเนี่ย อันนี้จะเป็นอัพอัพ อัพ skill ที่สองนะครับ อันนี้ครับเราก็จะเป็นเราอัปเกรดเราอัปเกรดเราก่อนปึ๊บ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 นะครับ สิบสี่สิบห้าไปเลยแล้วกันอ่าโอเค นี่นะครับก็จะนี่ก็เอาเป็นอันนี้กับอันนี้นะครับ นี่นะครับ ulti move ด้วยนะครับแต่ skill อัปเกรด อัปเกรดไปเลยก็ได้นะครับ มันไม่ค่อยเพิ่มอะไรมากอยู่แล้ว อ่า เรามาดูมาดู skill แรกกันก่อนดีกว่าครับทุกคนนี่ดูเลือด นี่อ่าเดี๋ยวผมรอให้มันดูดเลือดน้อยก่อน เพิ่มเวลมอนอันนี้ก่อน มันจะได้แบบดูดเลือดเยอะขึ้น หามอนตีก่อน ยังไงมาแล้วมาแล้ว อ่าให้มันตีเราก่อนนะครับ อ่าให้มันตีเราให้มันตีเรา แล้วเราก็ดูดเลือดมันมา นี่นี่ปื้มแล้วก็เปิด skill ที่สองยัดเลย ดูดเลือดอีกพรึซึบนี่โป้งโป้ง แล้วก็ดูดเลือดมันอีก ดูดเลือดมัน ดูดเลือดมา ดูดเลือดมา แล้วก็นี่นี่แล้วก็ดูดเลือดมาอีก ดูดเลือดมาอีก ดูดเลือดอีก ดูดเลือดอีก นี่นะครับ ก็จะค่อนข้างโกงอยู่เลยในระดับหนึ่งนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเพ่นก่อนดีกว่า เนี่ยดูดเลือดนะครับ เราก็จะเพิ่มเลือดนะครับ อืมไม่รู้สิสำหรับผมรู้สึกเพิ่มน้อยไปหน่อยป่ะ เนี่ยแค่นี้เอง สำหรับผมมันน้อยมากเลยนะ โอเค skill ดูดเลือดแล้วก็นี่ดูดเลือดอีกทีนึงเออต้องดูดหลายๆตัวนะครับถึงจะได้เยอะนะแล้วแบบแก๊งแบบสมมติคนแบบมารุมเราใช่ไหมเราก็จะดูดเลือดได้เยอะขึ้นอ่ะดูนะ ปึ๊บนี่เห็นไหมเต็มเลย อ๋อผม get ละคือมันต้องดูดหลายๆคนนี่เองมันถึงจะนี่ขึ้น ปื๊สนี่ไงปื๊สนี่เลยโอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ที่สองกันหน่อยดีกว่าทุกคน ปึ๊บมีนั่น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 เห็นไหม speed จะเร็วมากแล้วก็โจมตีด้วยเห็นไหม นี่จะเห็นได้ว่าลิงมันก็โดนโจมตีเยอะมากเลยนะครับ ผมปิด cooldown ก่อนมันจะได้นี่ แล้วทุกคนปึ๊บนี่ลิงจะติด cooldown ปึ๊บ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 แล้วเราก็โดนเราตีแบบเราไม่ได้ตีนะเราก็จะตีไปเรื่อยปึ๊บคือเนี่ยถ้าเกิดโดนลุมเนี่ยมันจะโหดมากเลยนะครับทุกคนอืมคือหมายถึงเขาลุมเรานะมันจะแบบอืมโอเคโอเคอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันนี้อีกทีนึง skill แรกนะครับก็จะเป็นการนี่ดูดปึ๊บแล้วเราก็ skill สองปึ๊บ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 ถ้าสมมติแก๊งอยู่นะครับผมมี step ให้ เปิด skill นี้ปึ๊บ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 มันก็จะติด ulti เราใช่ไหมแล้วก็ดูดเลือดมันด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นี่ปึ๊บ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  นี่เลยเน้นดูดเลือดปึ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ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 เลยนี่ นี่นี่ดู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 นี่เห็นไหมไหม เราเปิด skill ปึ๊บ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 โคตรเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปึ๊บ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 เดี๋ยวเปิด Attack on off ปิดก่อน push นี่ไง push แล้วเห็นไหมทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับ skill แรกก็จะเป็นแค่การดูดเลือดนี้ ยิ่งเยอะเลือดยิ่งแรงขึ้นนะครับทุกคน เออ ยิ่งโดนลุมยิ่งยิ่งถึกอ่ะยิ่งโดนลุมยิ่งถึกอ่าเรียกง่ายๆอย่างนั้นเลย skill ที่สองเป็นการวิ่งตีนะครับ ก็เป็นเหมือน damage วงกว้างนะเออประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู ulti กันเลยดีกว่า ulti นะครับก็จะดูอีกที ปึ๊บ โป้ง นี่เห็นไหมทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเม็ดเม็ดออกไปนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ ulti ใส่โรตอม ปึ๊ชปับปับนี่แล้วก็ปึ๊ช ปับปับนี่เห็นไหม ปึ๊ชปึ๊ชปับนี่เห็นไหม เอาอีกทีปึ๊ชปับปับนี่นะครับ ก็ ulti จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วนี่จะเห็นแดงๆเห็นไหมแดงๆแดงๆแดงๆนี่จะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์นะปึ๊ชปรับนี่เห็นไหมเพิ่มแรงๆเลยเนี่ยแดงๆแดงแป๊ดแดงแป๊ดเลย นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ ulti ปึ๊บปรับปรับก็จะเป็นเหมือน damage วงกว้างนะครับปื๊ดปรับปรับนี่เห็นไหม เออจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ป้อง โอเคสำหรับการรีวิว skill พวกต้องมีเพียงเท่านี้แหละครับทุกคน เออขอดังก่อน เดี๋ยวมองหน้าคนดูก่อนมองหน้ามองหน้าเงยหน้าเงยหน้าลงมาดูกบ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเรื่องนี้แหละครับทุกคนกบเนี่ยจะเป็น
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ส่งมีเรื่องนี้แหละคน
meta ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็น meta นะ ยิ่งดูเรื่องยิ่งคนยิ่งรุมยิ่งโหดนะครับยิ่งรุมยิ่งโหดเรียกง่ายๆงี้ดีกว่าเออ เพื่อนผมก็เคยแบบสี่สี่รุมมาแล้วอ่ะพี่แชมป์พี่แชมป์ พี่แชมป์สี่รุมก็ชนะได้เออคิดดูเลยครับทุกคนแต่แต่พี่แชมป์เขาเล่นเก่งไงแต่ผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นครับทุกคนเออ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ulti ไปก่อนแล้วกันปึ๊บ นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงนี้แหละครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายตึบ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 
Still you're not by my side. One more time, let me close my eyes. I know it's not what it seems for me and my.